แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เป็นวันที่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยรอคอยนะคะ อัปเดตจากเพจ เฟซบุ๊ก สหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย โดยได้อัปเดตเพิ่มเติมนะคะว่าวันอังคารที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวไร่อ้อยทั่วประเทศได้เดินทางมาติดตามทวงถามเรื่องเงินช่วยเหลือชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ทำเนียบรัฐบาล โดยรายละเอียดเบื้องต้นนะคะ วันนี้ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สืบเนื่องจากกรณีเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดี ส่งโรงงานน้ำตาล เพื่อสนับสนุนการแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่ได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลติดต่อกันมา สอง ปี คือในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และปีผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนั้น สี่ องค์กรชาวไร่อ้อยจึงได้นำสมาชิกจากทั่วประเทศมาทวงถามโดยมีการดำเนินการดังนี้นะคะ ช่วงเวลา ห้านาฬิกาเกษตรกรชาวไร่อ้อยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คน ชุมนุมกันบริเวณประตู ห้า หน้าทำเนียบรัฐบาล ช่วงเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที ตัวแทนสี่องค์กรชาวไร่อ้อยเข้าพบ นายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตร หน้าตึกบัญชาการหนึ่ง โดยผลการหารือร่วมกันสรุปได้ว่าจะช่วยเหลือชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสดอยู่ที่ หกสิบเก้า บาทต่อตันอ้อยนะคะ นี่คือรายละเอียดเบื้องต้นที่จะแจ้งให้พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยทราบเบื้องต้นในวันนี้นะคะ ทั้งนี้นะคะ นายกรัฐมนตรีได้ขอบคุณชาวไร่อ้อย ร่วมสนับสนุนมาตรการลดปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า พร้อมรับข้อเสนอสนับสนุนช่วยเหลือเร่งพิจารณามาตรการที่เหมาะสมและเป็นธรรม เพื่อให้เกิดความสมดุลในทุกมิติทางการค้าและมลภาวะ วันนี้ สิบ มิถุนายนนะคะ ประธานสมาพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย และคณะเข้าพบนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี เพื่อแสดงความขอบคุณ นายกที่สนับสนุนช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อย โดยเฉพาะการส่งเสริมแนวทางการตัดอ้อยสด เพื่อลดปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า พร้อมเสนอมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดี ส่งเข้าโรงงานน้ำตาล ซึ่งควรดำเนินการอย่างจริงจังและเร่งด่วน เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ชัดเจนในเชิงเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม โดยนายกเน้นย้ำนะคะว่ารัฐบาลตระหนักดีถึงความเสียสละและความร่วมมือของเกษตรกรในการแก้ไขปัญหาเชิงสิ่งแวดล้อม และจะเร่งหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อพิจารณามาตรการที่เหมาะสมและเป็นธรรม พร้อมยืนยันว่าการแก้ปัญหาเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมเป็นวาระเร่งด่วนของรัฐบาล ที่จะต้องดำเนินการควบคู่เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนทุกกลุ่มอย่างรอบด้าน หากมีรายละเอียดเพิ่มเติม แอดก็จะนำมาอัปเดตเพิ่มเติมให้ทุกท่านได้รับทราบต่อไปนะคะ